เฮ้ยไอ้พาโบมขับเลยอันนี้มันแรงว่ะ
ขับไม่ได้
เอา
ได้เฮียกูไม่ได้เป็นแก๊งไม่ได้เป็นเฮียหรอก
ได้มาเดี๋ยวกูขับเองสัตว์
ไปเสีย
ไหนอะ
ท่าเรือท่าเรือ เสีย
เออ
ผมไปผิดเสีย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ยภาระ
ไปถูกแล้วถูกแล้วตรงไปตรงไป ตรงลงไปเลยเนี่ยตรงข้างหน้าตรงหน้าเนี่ย
ทะลุนี่ไปเลยเหรอ
เออเนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยตรงต้นสนเห็นไหมตรงไปเลยนี่แหละ
พุ่งไปเลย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 
อย่าแล้วตกน้ำเดี๋ยวไม่มีรถกลับ
พุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
จอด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 แอบแอบหน่อยนี่จอดไว้ตรงซอกหินหน่อยนี่แอบแอบหน่อย
ไม่ต้องแอบประชาชนขับไม่ได้อยู่แล้วรถสภา
เอาล็อกไม่ได้ด้วยเอาใครใจถึงมึงเอาไปเลยเดี๋ยวผมเบิกเรือก่อนเดี๋ยวเรานั่งเรือไป
มา
พี่มาขุดแร่ยัง
ขุดแล้ว
พี่ลองขุดตอน pickaxe เวล3ยัง
ยังไม่มีเวล3
มึงอยากตายในน้ำป่ะถ้ามึงไม่หยุดพูดเนี่ย
ผมตี pickaxe เอ้ยเวล3ได้5อันนะพี่เมื่อวานผมเก่งไหม หมดไปตั้งหลายแสน
โอ้มึงอยากโดนฆ่าแล้วลอยน้ำไอ้สัตว์ไอ้เฮียไม่หยุดพูดที
เฮ้ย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 หมอเหรอ
โอ้มึงขับเป็นปะเนี่ย
พี่มันขึ้น
จะอ้วกไอ้สัตว์
ไม่ใช่นี่มันขึ้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอตรง
อะไรฮอว่าไงฮอ
หยุดนะครับหยุดนะครับ ขอให้คุณหยุดนะครับ
โอ้ยคนเลวแล้วตอนไม่ออกเรือก็ไม่เอาฮอมาตรงนี้คลื่นลมมันแรง
วันนี้ไม่ได้พูดกับใครมาเหรอใช่ไหมวันนี้ไม่ได้พูดกับใครใช่ไหม
ใช่ที่บ้านไม่มีคนอยู่ด้วยตรงนี้สงบแล้วตรงนี้สงบแล้ว
เดี๋ยว
สงบแล้ว
ต้องให้เดฟปรับคลื่นให้ไหม
เดี๋ยวเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ไอสัตว์ถ้าถึงขนาดปรับขึ้นไม่ต้องเล่นกันแล้วไอ้เหี้ย
ทุกคนครับถึงแล้วครับอนุญาตวางสมอง
ใส่สมอเท่เสมอ
เอ๊ะ
เดินหาผู้หญิงดีวะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขุดแร่ครับ
ค่ะขุดแร่ค่ะ
แร่เป็นไงบ้าง
ดีขึ้นไหมฮะปรับเรทแล้ว
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นไม่ต้องไปล้างแยกอีก
โอ้ปกติไม่ล้างเลยลำบากเหมือนกันนะครับ
ล้างค่ะล้างค่ะปกติล้างค่ะล้างเป็นประจำค่ะ
อ๋ อล้างแร่
อ๋อ
แร่เหรอครับ
โอเค
ใช่แร่ครับแล้วมันลดเวลาไปเยอะไหมครับ
แรก เยอะนะคะ
pickaxe เวล3นี่ดีขึ้นไหมฮะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
มีใช้หรือยังครับ pickaxe เวล3
มีค่ะมีค่ะจะให้เพิ่มไหมคะหรือไง
อ๋อ ไม่ถ้าไม่มีผมมีขายนะครับอันละ50,000ครับ
โอ้โหไอสัตว์กับผู้หญิงมึงก็เอาอะเนาะ
เขาขายกัน เขาขายกัน80,000ผมขาย50,000
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เดินหนีดีกว่าเสียงนี้เสียงแม่งคนคุ้นเคยเฮีย
ยืม นาบีนาบี
ครับบอส
นาบี เอายืม pickaxe เวล3ให้พี่พาโบอันหนึ่งดิกับเสี่ยออสเสี่ยจะได้ขุดดูว่ามัน
ไม่เอาไม่ขุดกูไม่เอาไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้น
ไม่ให้พี่พาโบพี่พาโบไง
ไม่เอา
พี่ไม่เอาพี่จะเอาอะไรคะ
เสียพูดได้ครับ
แตกออกเลยพี่ขวาเลย
พูดได้ค่ะถ้าเสียกล้าพูด
ฮัลโหล
เสียจะเอาแร่ครับ
เอาแร่
เอาแร่คนใต้นะ
เอาแร่ไร
เอาแร่ครับเอาแร่ว่าปรือ
นาบีกิฟให้พี่โบหนึ่งนี่ให้พี่โบเขาลองขุดสักที
ครับ
ได้ครับ
นึง
นี่ฟาร์มเฟิร์มแล้วดีขึ้นไหมครับวันนี้
อืม
happy ครับ happy เลยหนูเพิ่งมาลอง
โอเค
อย่า
ทำเนี่ย happy ดีค่ะ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนาบีค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แตกเป็นแบบ
นาบี
นาบี
ไม่ต้องไปล้างเลยเห็นป่ะมันแตกมาเป็นยอด
ไม่ใช่หมอค่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เลย
อ๋อมาให้มาเลยใช่ไหม
หมอ
ใช่ค่ะ
ใช
โหแต่ว่าชุดนาบีมากเลยนาบีมากเลยนะครับ
่ แล้ว มันจะสุ่มออกสองสาม
เฮ้ยเสีย
เดี๋ยวไอ้
ไงครับ
จะเรียกหนูนาบีไม่ได้
เหี้ยเสียจะบี้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนมึงไปถาม
ไม่ใช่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 เขาชื่อนาบีแต่ว่าไอ้เมื่อกี้พูดมันเพี้ยนไปหน่อย
ซาโจอีกสักทีไหมล่ะคะ
ครับ
พ่อเป็นตำรวจนะฮะ
พ่อเขาเป็นแก๊งรถตู้ซิ่งครับ
ไม่ใช่
โอ้โห
เพื่อนผมฮะเสียออน888
ครับ
โอ้ยงั้นหนูก็แทงได้ดิคะ
ให้พี่แทงน้องดีกว่า
หนูชอบความแฟร์ผัดกันแทงดีไหมคะ
ว้ายมันจะไม่ดีฮะ
เอาจริงนะไอ้เหี้ยพวกสู้ๆอย่างเงี้ยกูเห็นพินาศกันมาหลายรายแล้วนะ
<laughs>
เสียเหม่อไปแล้ววะพี่
ไม่ได้เมอไม่ได้เมอไอสัตว์
พี่เราสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
เก็บไงอยู่ลิ้นเหลวอ่ะลืมหนูเหรอ
เกียบ
ผมเรียกว่าจะ
นั่นไง
โอ้ลืมแก๊งลิ้นเหลวแล้วอ่ะ
ยิงเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันแขนเสื้อแขนยาวขนาดนี้แล้วมันจะถนัดเหรอครับเวลาเก็บแร่เก็บอะไรเงี้ยฮะ
เทียบ ใช่
ไม่เป็นไรครับหนูเก็บได้มันร้อน
อ๋
ใช่
พี่จับ
อ
เดี๋ยวแดดเลีย
เสียแต่บนหัวเขาบอกสถานะแล้วนะเสีย
อ๋ออย่ากลัวแดดเลียกลัวอย่างอื่นเลียดีกว่าครับ
เขาบอกเขาโสดเสียโสดบนหัวเขาบอก
อะไรอีกแล้วไม่ต้องพูดแล้วเราไปไหนกันต่อดีวะไปดู
คอปเปอร์ไหมประชาชนน่าจะอยู่ตรงคอปเปอร์
ไปดูประชาชนหน่อยไหม copper ไป
ขอบคุณค่ะ
รถเราหายว่ะ
ไอสัตว์จริงไหมเนี่ย
เอ้ยอยู่
ไปใกล้ก่อนไปใกล้ก่อน
มึงนี่เป็นคนขับเรือเวียนหัวที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมึงเลยนะพัด
มันคลื่นเนี่ยพอมาอยู่ใกล้ฝั่งแล้วมันโดนลมมาตีเขาแล้วมันโดนคลื่น
ไปกูขับเอง
นี่กี่โมงไปดู airdrop แก๊งมาล่ะแก๊ง
ไปดิ
เอาประชาชนก่อนไหมคุยว่าประชาชนก่อนไหม
เขาตีกัน โอเคโอเค
ขวาเสียขวาเลนขวาข้างบน นี่ สมัยก่อนไม่มีคนเลยนะคอปเปอร์ไม่มีคนทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังครับ
เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหโสดมากเลยครับเนี่ยขออนุญาตชื่ออะไรนะฮะ
เมด้าค่ะ
แล้วก็เขียนว่าอะไร
เมด้าพอเจอเมด้าแล้วก็ไม่อยากคุยกับประชาชนคนอื่นแล้วครับ
ข้างๆเขาน่าจะอยากคุยนะคะลองคุยดูก็ได้
ใครครับ
หมวกขาวนะคะ
ไม่อยากคุยเลยฮะ
เอ้ย
อย่าบอกว่านั่นคือแฟนเมด้าฮะ
ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ช
แล้วนี่มีแฟนนะครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
โอ้ว้าวอย่างนี้คุยได้สบายเลยครับเนี่ย
ได้ค่ะจริงๆมีแฟนก็คุยได้ค่ะแต่งงานก็คุยได้
อ๋ ออย่าอ๋อเฮ้ย พาโบ
ว่า
น้องแม่งเหลี่ยมใส่แล้ววะเด็กมันโสดแต่มันบอกว่าต่อให้มีผัวก็คุยได้วะ
ไอ้สัตว์
น่ากลัววะ ขุดเหนื่อยไหมครับเนี่ย
เหนื่อยมากครับหวังว่าจะมีผู้ชายหล่อๆผมเป๋ๆมาช่วยอะ
โอ้โห เสียอาจจะไม่ได้หล่อแต่ว่าเสียจริงใจครับนี่
ไม่เคยเห็นผู้ชายแต่งตัวมีรสนิยมขนาดนี้เลย
โอ้โหมันก็มันยุคที่ผมเกิดมามันทรงอย่างแบดแต่ว่าแซดแล้วก็ปล่อยครับ
แต่หล่อจริงนะครับหล่อเหมือนเอา
พี่โจ
แล้วฮะ
อะไรมาแปะไว้เลยอ่ะ
มันยังหน่วงอยู่ไหม
ชื่อทรงเขาเรียกว่าทรงบ๊อบเบี่ยงเสียงตีนครับ โอ้แต่เกงสั้นมากเลยนะฮะจังหวะขุดระวังนะครับระวังหินออกนะครับ ครับมันเห็นหินนิดนึงระวังหินออกนิดนึงครับผม
อย่ามองครับอย่ามองครับ
อ๋อครับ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 ระวังหินออกนะครับขุด <laughs> ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เสียไปก่อนนะครับ
อุ้ยโอเคครับจะคิดถึงเสียทุกวันครับ
เสียจะจดจำเมด้าไว้ในหัวจิตหัวใจนะครับ
พรุ่งนี้ก็ลืมแล้วเปล่า
เสียไม่เคยลืมอยู่แล้วเบอร์โทรศัพท์ทุกเบอร์ในโทรศัพท์เสียจำได้หมดว่าเคยเมมเบอร์ใครไว้บ้างครับ
คือเมมสาวทุกคนเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับโทรศัพท์เสียมีแต่เบอร์ตำรวจเบอร์ผู้ชายเบอร์สภาครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับแต่ว่าจำได้ทุกคนไง
Is then the long
ใช่ครับ Always without you
คุณสามี
Julia did my friend
my friend and we tell we all about it when I see you again
นี่ไง
เขาชื่อสมถุยป่ะนะที่เขา
<laughs> ใช่ครับ
เป็นสามีไม่ได้ตอนทำข้าวอะ
โอ้เป็นสามีครับอ๋องั้นมันควรจะตายซะ
ไม่รู้เขาจำไม่ได้
นึกไงถึงมาเนี่ยเสีย
ตรวจเมืองดิก็ตรวจปรับอีโคใหม่ปรับอะไรใหม่ไง
อ่า แต่ไปเห็นคุยกับประชาชนผู้ชายเลยอะ
มึงจะเอาอีกแผลใช่ไหม
ไม่ถามดูเฉยๆเวลาจะเช็คประชาชนมันต้องคุยให้ทั่วถึง
ไม่แต่เดี๋ยวนะปัญหาคือเคลียร์ตรงนี้ก่อนมึงเป็นสามีเขา
ใช่ครับ
Holy shit เมด้าขออนุญาตนะครับงั้นเสียความสัมพันธ์เราจบแค่ตรงนี้เลยนะครับ
คะ
เพราะว่าเมด้ารสนิยมแย่มากเลยครับ
แต่เขาหล่อนะ
โอ้ holy shit
เขามีสไตล์มาก
bye girl เฮ้ย come on ถุย
แล้วนะเขายืนเครียดอะไรกันตรงนั้นอะ
นี่เขาคุยกันวันนี้เขาปรับนี่ไงปรับแบบ
ได้นะแต่ว่าในมาก็มันก็จะไปชนข้าวไง
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยถุยมาว่ะ
พี่ถุยสวัสดีครับ
อย่าบอกแล้วว่ากูโดนอีกแผลนึงอะ
ไม่โดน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 
แต่ตอนนี้ตรงนี้เข้าเมืองไม่ค่อยได้เสียวหลังอะดิเสียพี่สมถุยอะไม่ปล่อยเพลงอีกแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปล่อยเพลงอะไรอีกแล้ว
นอกจากชื่อฉัน
ชื่อคนคนนั้นอย่าเอ่ยขึ้นได้ไหม
เลิกไปฟังดิเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เนี่ยลำบากเดี๋ยวต้องช่วยกันหาบ้านให้ใหม่อีก
เฮ้ยเอาไงอะไอ้ถุยมึงไปกูดิ
อ่ะได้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 
ไม่ก็มีอีกที่หนึ่งเลยพี่พาโบจำที่สองอะ
หรือจะให้ไปรับดาดิ
เหมือน
ขวาสุดแมปเลย
น้องมัน
ที่มันไปทางบ้าน
มึงไปจัดการก่อน
มีใครมารับไหมอ่ะ
ยายแมนแล้วแยกไปอะ
มึงไปจัดการก่อนเดี๋ยวมึงโทรหากู
ได้ได้
หรือว่าจะเป็นแหลมนี้ไหมโซนเมืองบน
ลองไปดูไหมมึง mark ไหม
ไปดิไปดิ
840เนี่ยไหม 840
มึงลอง mark
ไปดิ
เนี่ย
มึงลอง mark ไป
ไปดิเดี๋ยว เปลี่ยนเลยปะเนี่ย
เชี่ยกูจะ cast ว่ะกูจะ cast กูจะ cast
ไปไหมไปไหมไปไหม
เจ๊
ไม่ไปไม่ไปกูรอดอยู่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 
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โอเค นี่คือรอย้ายออฟฟิศนะ
รอย้อยฟีดเดี๋ยวกูเปลี่ยนคอมใหม่ละ
อ่ะโอเคมีห้องทำงานใหม่แล้วเว้ยกู
เชี่ยโคตร CEO โคตรเท่โคตรอันตราย
หรือเหลือแบ่งมาทางผมได้นะเสี่ยไอคอมอะไรเนี่ย
พอมึงก็ใช่เบาแหมไอ้โจ้
พี่แต่ว่าเวลาเล่นเกมอะไรหนักๆอ่ะมันเวลา stream แล้วมันกระตุกว่ะมันต้องสองเครื่อง
4090เท่าไหร่วะโจ้พรุ่งนี้กูซื้อแม่งเลยนี่ยังไง
โอเคนะ
เกือบแสนป่ะ
กูก็ไม่เรียน
ไปไหนไอ้ป้าที่คนเขาก็จะมาหลอม copper เสียอยู่ตรงนี้มันจะโพได้สามอย่างนะเสี่ยออสมันจะมีโพเหล็กอยู่ข้างหลังเนี่ยที่ขาวแล้วก็ตรงที่เป็นไอ้ทองทองไฟแรงๆนั่นคือที่หลอมทอง
เชี่ย ตรงนี้มันคือที่โพเล็กทีดีเลยเหรอ
เนี่ยตรงนี้เป็น copper
เอ้าไม่เอาฮาเลยเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ
นี่ตรงนี้เป็น copper ใช่ตรงนี้เป็นเหล็ก
ปล่อยกูแห้งเลยเหรอ
สวัสดีจ้าใครอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเข้ามารวบเสียไอ้เสียกับพี่พะโบเมื่อคืนผมชวนเพื่อนผมคนหนึ่งอยู่แถวบ้านหลังๆเขาเริ่มมา
หายไว้ หมดแล้ว
stream แล้วไง
ใคร
นักร้องผมมาดิ
เอาเหรอ
stream ฮอกวอตส์ stream ไปเรื่อยเลย
เยโดเลกาซี่เหรอ
เออมันบอกว่าอยากหาอะไรปั่นเล่นเลยว่ามึงเข้าเมืองดิ
มาดิ
แต่มันบอกว่ามันไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันคือใคร
โอ้ไอเฮียเดินเข้ามาฮัลโหลแรกเขาก็รู้ไรสัตว์
แต่มันบอกว่าถ้า stream แบบมันปั่นแน่บอกว่ามันเล่นไม่เป็นมันบอกว่าจะเล่นยังไง
โอ้แต่มันต้องใช้เวลาแป๊บนึง
มึงก็ประคองมันก่อนดิดูแลผู้จัดการไงผู้
เออ
ใช่
จัดการ
ตีกัน OC แน่
OC ตั้งแต่วันแรกแน่ไอสัตว์
นั่นแหละผม
อุ้ยสวัสดีครับ
อ้าว
เอา
สวัสดี
อุ้ย
โหล
ค่ะ
โอ้
เฮีย
พะโล
เมืองเธอ
เลอ
สวัสดีค่ะเสี่ย
ทำได้
ล่าไว้เดี๋ยวนี้
ออส
สวัสดีครับเกงสั้นมากเลย
น่ารักมากเลยนะ นี่เดี๋ยวนี้เขาเป็นเจ้าของเมืองแล้ว
ตอนแรก
เฮ้ยเหรอ
เจ้าของเมืองอะไรเฮียอ๋อหมายถึงอันอีกที่หนึ่งเหรอ
ร่ำรวยใหญ่แล้ว
ใช่
ไม่ร่ำรวยอ่ะโลไปคุยกับไอ้พวกโนเนียมาละโลคิดถึงฟิลแก๊งอ่ะโลอยากมา
ทำงานเขาเดิน
แย่ดอโคตรตึงเลยจาน
กลับมาเล่นฟิลแก๊ง
ไม่แล้วพะโลห้าพยัคฆ์อ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพป่ะ
อยู่เฮียจะชวนไปไหนอ่ะโลไปได้หมดละ
ไปแถวพัฒนาการไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไอสัตว์ไม่ต้องมาไอเหี้ย จะมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ในเมือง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 
โหไอสัตว์ หาเรื่องกูอีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเราไปผับหน่อยไหมเคลียร์หัวหน่อยไหม
โคตรคูอย่างคุณอู๋แล้ว ไปดิ
ไปดีไปดีไปดี
ไป
ไปดิ
โลไปไหม
ไป
วันนี้
ไป
ลินฝากโลด้วยนะน้องพี่
วาร์ปโอ้โหคนเยอะมันมีเวทีตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ถ้าลมดีต้องทำยังไงอะเมื่อวานกูมาไม่มีไม่ใช่เหรอ
อารมณ์ดี
เออผมก็ไม่เห็น
เฮียเดฟกูแม่งแน่นอนว่ะ
ไอ้เหี้ยตู้แอมเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะหนังกลางแปลงเหมือนกันนะ
สุดๆ
ข้างหลังอะ
ก่อนที่โลจะเป็นแบบนี้โลก็เป็นของเฮียมาก่อนอะไรอะ
เป็นแบบไหน
เฮ้ยอะไรวะน่ะเป็นของเฮียมาก่อนด้วยวะฮัลโหลเมื่อกี้ที่ฟังอ่ะเป็นของเฮียมาก่อนอ่ะได้ยินนะ
โหล ไป
โลก็พูดเรื่องจริงอะก่อนที่โลจะเป็นของโลแบบนี้โลก็เป็นเคยเป็นของเฮียมาก่อนไง
เชี่ยใช้ได้น่าเริ่มใสเฮ้ยกูอยู่โต๊ะบาคาร่านะพาโบสวย
แค่นั้นแหละ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
กลับคืนยุทธจักรเลยวะเล่นให้เด็กมันดูหน่อย
ไอ้เสียเดี๋ยวผมใส่ด้วยดีกว่า10,000
มาดิวะ
เหี้ยไม่ทัน ผมมี10,000 อยู่แล้วว่า
กู ลงทายแล้วกูลงทายแล้ว
ลงเสมอเหรอผม player ดิผม10,000อยู่แล้วอ่ะเงินไม่พอไอ้
เออ
โอ
เหี้ย้
โหยไอ้โคตรจนไอ้โคตรจน
เมิร์ดคิด เงินเดี๋ยวดิ โอ้โชคดีขนาดไหน กูไม่แทง
ใจเย็นเดี๋ยวมันต้องออกสักตาแหละต้องเสมอเว้ย
โอ้ ผมยืนข้างพี่เลย <laughs> ผมยืนข้างพี่เลย เพราะว่าเสมอไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ไงเสมอนี่ไงเสมอแล้วเนี่ยป๊อกแปดอ่ะ
เยเสียเสมอ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง 90,000โคตรเท่
เหี้ยของจริงว่ะ
โธ่ไอ้น้อง
player ไปหน่อยเสียไป player หน่อยผม player นะ
banker ดิ
เอาผมใส่ player ไปแล้ว
เอามันปิงปองแล้วไอ้ภาระ
ต้องใหม่นะ
ปิงโอ้ย จั่วอะไร จั่วเจ็ด
บอดไป
จั่วเจ็ด
บอดไป
ไม่มีบอร์ด3
หวานหวานเจี๊ยบได้ทุนคืน
แววคุณละครคุณธรรมกูมาอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหกเด้ง
สุดยอด เอ้ย โอ้โหไอ้สัส
เฮ้ยเสี่ยมัน player ไม่หยุดเลยว่ะ
เกินไปปะวะ 30,000 ดิลงไหมกูว่าหมดแน่ๆ <laughs> หมดแน่ๆ 7โอ้โหแต้มเดียวกูถามจริง
เฮ้ยดึงดึงดึง
โอ้โหกูถามจริง
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
10,000พี่
โอ้ยเฮียไม่มีตังค์
ไอสัตว์เอ้ย ชาวเน็ตมึงดูคนมันจะยิ่งใหญ่อะมันต้องเอาคืนเว้ยเล่นให้เด็กมันรู้ว่าเรามันของจริงแบงเกอร์ตอนนี้
player ว่ะ
เป็นไงหน้าสวย โอ้โหไอสัตว์เอ้ยจัว6
นี่ไง 7
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
นี่ไง 6 เสียได้ตาเดียวเร็วโปะไปเลย
หมดไอ้เหี้ยหมดตังค์แล้วไอ้เหี้ย400,000แล้วไอ้เหี้ยไป
ไป
หมดเนื้อหมดตัวอีกแล้ววะแม่งการพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดีเลยว่ะ เชื่อแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหเสียเป็นแสนรถก็ตกน้ำโอ้ตาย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 ไอ้ถุยไอ้ถุย
ว่าไงเสีย
เสียขับรถตกน้ำว่ะเสีย
ทำไงอ่ะ
ไม่เสียบาคาร่าแสนนึงมันเบลอร์มือไม้สั่นหมดเลยว่ะ
เอาแล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ยรถตกน้ำแล้วช่างแม่งไอ้เหี้ยโอเคโอเคว่ากันเว้ย
โอเคครับไปเจอกันฮะ
เค
ดัง